ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหัวดง และแฟนเรือยาวทุกท่าน เที่ยวงานปิดทองไหว้พระ และแข่งขันเรือยาวประเพณี ณ ลำน้ำน่านวัดหัวดง ตำบลหัวดง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 30 และ 31 สิงหาคม 2568 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พบกับการแข่งขันเรือยาว 3 ประเภท เรือยาวใหญ่ 55 ฝีพาย เรือยาวกลาง 40 ฝีพาย และเรือยาวเล็ก 30 ฝีพาย ส่วนจะมีเรือจากที่ไหนบ้าง ลองชมกันครับ เรือยาวใหญ่ประเภท 55 ฝีพาย ร่วมแข่งขัน 5 ลำ นำด้วยเรือเทพทองคำ วัดหัวดง เรือขมิ้นทองวัดหัวดง เรือแม่พิกุลทองวัดบึงตะโกน เรือพญาราชสีห์วัดหาดมูลกระบือ เรือหลวงไพฑูรย์เทพหัสดินแชมป์สนามวัดดาน เรือยาวกลาง 40 ฝีพาย รวม 4 ลำ ประกอบด้วย เรือหมื่นสุวรรณพิจิตรเลือดร้อยวัดหัวดง เรือพรพระแก้วโจดีไซน์ เรือสิงห์รณกิจ เรือพ่อเฉลิมชัยสิงห์สวัยนาวา เรือยาวเล็ก 30 ฝีพาย รวม 13 ลำ นำทีมโดยเรือเจ้าบ้านไกรทองวัดหัวดง เรือพรเมธีวัดท่าล่อ เรือเทพหัสดินจากพิษณุโลก เรือพรประสิทธิ์พรพ่อขาว เรือโสมโอทีสิงห์สวายโพเอน เรือพรวิพัฒน์ทรัพย์ไพศาลวัดดงชะพลู เรือสิงห์ข้าวหลามเทพชโลธร เรือพรหลวงพ่อแวววัดคลองคู เรือชาละวันสิงห์ลีโอ เรือเทพธนนนท์ เรือกระทิงแดงเพชรนาวา เรือสิงห์ประทุม จังหวัดปทุมธานี และเรือสาวน้อยแสนสวย จังหวัดพิษณุโลก ร่วมสนุกสนานกับมหรสพยามค่ำ ร่วมสนุกสนานกับรำวงย้อนยุค เพลิดเพลินกับลิเกดังคณะสิงห์สวาย และห้ามพลาดร่วมลุ้นโชคกับตักไข่ไกรทองวัดหัวดง ลุ้นรับรางวัลใหญ่มากมาย และช่วยอุดหนุนสินค้านานาชนิด อย่าลืมมาพบกันนะครับ